สวัสดีครับ ข้อนี้เป็นการหา dy by dx โดยใช้กฎลูกโซ่นะครับ ให้ฟังก์ชันมาอย่างนี้เนาะ ลุยเลยครับ กฎลูกโซ่มีว่าไงครับ dy by dx มีค่าเท่าไหร่ครับ diff y by du นะครับ diff y by du คูณอยู่กับ diff u by dx ใช่ไหมครับ diff u by dx โอเค เรามาเริ่มเลย ทีนี้ diff y y มีค่านะครับ2บวก1โทษทีครับ u บวก1นะครับ by du คูณอยู่กับ diff u ครับ diff u คือ x กำลัง3บวก 3 x ยกกำลัง2ครับ โทษทีครับ บวก 3x ยกกำลัง2บวก x ลบ5นะครับ by dx ครับ แล้วก็ดิฟกระจายเลย ใช่ไหมครับดิฟกระจาย diff u บวก1ได้เท่าไหร่ครับ ได้1ใช่ไหม ฝั่งนี้ได้1ตัวนี้ครับ diff บวก1ได้0ฝั่งนี้นะครับ คูณอยู่กับ diff x ยกกำลัง3ได้ 3x ยกกำลัง2 diff 3x ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 6x ใช่ไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้ไวๆหน่อย2มาคูณ3ได้ 6x กำลัง2ลบ1เหลือ x โอเค ต่อไป diff บวก x ได้ ใช่ไหมครับได้บวก1ใช่ไหมครับ diff ลบ5ได้0ตรงนี้ครับ diff ลบ5ได้0เพราะนั้นเหลือตรงนี้ครับ กลายเป็นฟังก์ชันนี้ก็คือคำตอบของ du by dx คูณกับ ฟังก์ชันนี้ dy by du ก็คือ1ครับ อะไรคูณ1ก็ได้ตัวนั้นกลายเป็น 3x ยกกำลัง2บวก 6x บวก1ก็เป็นคำตอบ เห็นไหมครับ ข้อนี้ค่อนข้างง่าย ก็ฝึกบ่อยๆครับ จะได้ชินๆกับกฎลูกโซ่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ